ยินดีต้อนรับเข้าสู่ออฟฟิศของเราอย่างเป็นทางการนะครับคุณเฟย BRIEF HERE BANGKOK ของเราเนี่ยเป็นเอเจนซี่โฆษณาขนาดเล็กกระทัดรัดแต่เราอยู่กันแบบอบอุ่นนะครับ ที่นี่เนี่ยเราให้ความสำคัญกับลูกค้าที่น่ารักของเราเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ โดยเราจะถือคติว่าพวกเราทุกคนจะเติบโตไปด้วยกันนะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมขออนุญาตนะครับ แนะนำเหล่าต้นไม้ที่น่ารักที่กำลังเติบโตในกระถางของเรา BRIEF HERE BANGKOK ให้คุณรู้จักนะครับ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเริ่มจากคน
อ่า
คนนู้นดีกว่าครับ คนนั้นนี่คือติงติงครับ สุดยอด AE เบอร์หนึ่งของออฟฟิศของเรานะครับ บอกเลยว่าคนนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยทั้งรักทั้งหลงเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีคำว่าไม่ได้ในพจนานุกรมของเขานะครับ
ได้สิครับ อยากได้ tie-in แบบเนียนๆ แต่คำเนี่ยเอาตามนี้แบบเป๊ะๆเลย เอาแบบไม่ให้รู้ว่าเป็น tie-in นะครับ โอ้โห สบายมากเลยครับ ได้ผมว่าเนี่ย
คุณเฟยคิดว่าติงติงเนี่ยเป็นพนักงานสายไหนนะครับ
ก็
คุณเฟยครับ
คะ
การอ่านสมาชิกในทีมไม่ขาดเนี่ยเป็นคุณสมบัติที่ดีของหัวหน้านะครับ คุณเฟย
งั้นขอพูดตรงๆได้เลยใช่ไหมคะ
ลองดูครับ
<laughs> สายเลียค่ะ ได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน <laughs> ที่สงสัยก็คือว่าการที่เขาเป็นแบบนี้เนี่ย ไม่มีคนในออฟฟิศด่าเขาเหรอคะ
ต้องด่าดิ เป็นไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ต้องตกใจครับ นั่นคือพี่ปื้มอะครับ เป็น General Manager หรือว่า AKA ก็คือ General Base นะครับ <laughs> ทำทุกอย่างในออฟฟิศเลยครับ ตั้งแต่พนักงานบัญชียันสวัสดิการเลยครับ
ก็บอกว่าไม่ได้ครับถ้าจะลาต้องลาล่วงหน้าไม่ใช่ตื่นสายแล้วจะมาลาแบบนี้ ไม่ได้ครับ ไม่ครับ
พี่ปื้มครับพี่ปื้มช่วย
ไม่ช่วยครับหัดทำเองบ้างดิ AI พี่ช่วยตลอดเวลา
หมายถึงช่วย
ไม่
เบาเสียงหน่อยได้ไหมครับพูดธรรมดานี่ลูกค้าก็พูดจาไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว อ๋อหมายถึงสำเนียงพี่ค่อนข้างอินเตอร์นะครับจบนอกใช่ไหมครับ
คุณเฟยคิดว่าพี่ปื้มเนี่ย สายไหนครับ
สายยามค่ะ รักษาผลประโยชน์บริษัทมากกว่าชีวิตของคนในออฟฟิศทุกคนรวมกัน ที่สงสัยอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เขาเป็นแบบนี้เนี่ยมีคนกล้าขอความช่วยเหลือเขาด้วยเหรอคะ
จริงๆแล้วพี่ปื้มเนี่ยเขาแค่พูดไม่เก่งเฉยๆนะครับเดี๋ยววันนี้คุณเฟยเนี่ยต้องไปทำบัตรพนักงานใช่ไหมครับลองไปชวนพี่เขาคุยดูจริงๆแล้วไม่มีอะไรหรอกครับ
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวลองดูนะคะ
นี่คุณเฟยกำลังกังวลใช่ไหมครับว่าทำไมออฟฟิศของเราเนี่ยมีแต่ผู้ชาย
นิดหน่อยค่ะ
จริงๆผู้หญิงก็มีครับ นั่นครับมาพอดีเลยครับ Strategic Planner สาวสวยของเราในออฟฟิศครับคุณโยโย่ครับ
โย ทำไมมาสาย
พอดีว่าแท็กซี่เขาจอดเคารพธงชาติเพราะว่าสำนึกรักบ้านเกิดอะค่ะก็เลยมาสาย
มาสาย1 ชั่วโมงพี่ขอหักปรับจากเงินเดือน
พี่ปื้มคะโยซื้อของมาฝากค่ะ
พี่ไม่ได้เลี้ยงหมาครับ
เดี๋ยวก็ไม่ได้ซื้อของฝากหมาค่ะรุ่นนี้เนี่ยกินแล้วขนไม่ร่วงนะคะ
ขอบใจสำหรับกาแฟนะ คุณดาราสาวท่านหนึ่ง วันนี้มึงสวยขึ้นปะเนี่ย
ตอแหลค่ะ ตามึงยังไม่เงยหน้าขึ้นมามองกูเลย
ไม่ต้องมองก็รับรู้ได้ถึงความสวยของมึงครับ กาแฟรสชาติแปลกๆว่ะ กาแฟอะไรวะเนี่ย
กาแฟผสมเยี่ยวหมา
กูถามจริง
มึงก็ถามมาได้เนาะ
อ้าว กูนึกว่าจริง
กูจะไปเอาเยี่ยวหมามาจากไหนฮะ เยี่ยวกูเนี่ยแหละค่ะ
อีโยอีห่า
มึงเชื่อได้ยังไงเนี่ยอีควาย
ถ้าคุณเฟยมีอะไรเนี่ยจะคุยเรื่องราวแบบผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยก็ลองชวนโยโย่คุยดูนะครับ
กลัวเขาจะจิกเอาสิคะ เพราะดูเป็นสายจิกมากเลยค่ะ ปากแดงด่าแรงแซงโค้งมากเลยค่ะ
นี่แหละครับออฟฟิศของเราประมาณนี้แหละครับคุณเฟยครับ
ค่ะ
ที่เหลือยังไม่มาทำงานวันนี้ก็น่าจะเป็น Copywriter ของเราซึ่ง <laughs> เข้าสายแบบนี้ประจำแล้วครับ
คงเป็นสายชิลนะคะ เข้าเที่ยงวันออกเที่ยงคืนแบบนี้ปะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ